สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคืนเห็นผี รายการที่จะเล่าประสบการณ์เหนือธรรมชาติและสิ่งลี้ลับนะคะ เรื่องราวในวันนี้มีชื่อว่า เพื่อนที่หายไปกับวิญญาณร้ายค่ะ
ครับ เรื่องนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับผู้เล่าท่านหนึ่งนะครับ เราขอเรียกชื่อสมมุติว่าคุณเก่งก็แล้วกัน คือเรื่องมันเกิดเมื่อประมาณ25 ปีที่แล้วได้ครับ ตอนนั้นคุณเก่งอายุราวๆ 18 ปีกำลังเรียนอยู่ม.6 เลย เป็นโรงเรียนประจำจังหวัดแห่งหนึ่งทางภาคใต้นะครับ
ค่ะม.6 นี่ก็ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเลยนะคะ แล้วตอนนั้นคุณเก่งเขาเป็นยังไงบ้างคะ หมายถึงพื้นเพอะไรแบบเนี้ย
คุณเก่งเนี่ยเขาเล่าว่าตัวเองเป็นเด็กต่างจังหวัดนะครับเพิ่งย้ายตามครอบครัวมาเรียนที่นี่ ก็เลยทำให้ช่วงแรกๆเนี่ยก็ยังไม่ค่อยมีเพื่อนสนิทในห้องเรียนเท่าไหร่ คือเพื่อนส่วนใหญ่เขาก็รู้จักกันมาตั้งแต่มต้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อค่ะ ก็เป็นธรรมดาของเด็กใหม่เนาะ แต่ก็น่าจะมีเพื่อนที่เริ่มคุยๆบ้างแล้วสิคะ
มีครับ มีเหมือนกับว่าโชคชะตาหรือความบังเอิญก็ไม่รู้นะครับทำให้คุณเก่งได้นั่งเรียนติดกับเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อว่าคุณเมย์ครับ พอนั่งข้างกันทุกวันใช่ไหมครับ จากที่ไม่รู้จักกันก็เริ่มคุยกัน
ค่ะ ค่ะ
ถามเรื่องเรียนบ้าง เรื่องทั่วไปบ้าง ก็ค่อยๆสนิทกันมากขึ้น
แล้วสนิทกันขนาดไหนคะ พอจะเล่าได้ไหม
ก็สนิทกันพอสมควรเลยครับ เพราะว่าคุยไปคุยมา เอ้า เพิ่งมารู้ว่าจริง ๆ แล้วบ้านอยู่ทางเดียวกันเลย มาจากละแวกเดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่าบ้านคุณเก่งจะถึงก่อน
อ๋อเหรอคะ
ครับทำให้แบบเวลาปิดเทอมหรือวันหยุดยาวเนี่ย ก็จะได้นั่งรถโดยสารกลับบ้านพร้อมกันบ่อยๆ เลยยิ่งสนิทกันเข้าไปใหญ่
อืม แล้วในสายตาคุณเก่งนี่คุณเมย์เขาเป็นคนยังไงคะ ลักษณะท่าทาง
ดูเป็นคนเงียบๆเรียบร้อย พูดน้อยไม่ค่อยแสดงออกเท่าไหร่ แต่คุณเก่งเขาก็สังเกตเห็นว่าลึกๆแล้วเนี่ย คุณเมย์ดูเหมือน คนมีเรื่องไม่สบายใจหรือมีปัญหาบางอย่างเก็บไว้ในใจตลอดเวลา ดูเป็นคนอมทุกข์นิดๆ ไม่ค่อยร่าเริงนะครับ
อืม ดูมีอะไรซับซ้อนเหมือนกันนะคะ แล้วคุณเก่งพอจะทราบไหมคะว่าปัญหาที่ว่ามันคือเรื่องอะไร
คุณเก่งบอกว่าไม่รู้รายละเอียดชัดเจนนะครับ แต่ว่าพอสนิทกันมากขึ้นถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ย ก็เคยเห็นคุณเมย์มีพฤติกรรมที่น่าเป็นห่วงอยู่บ้าง คือเหมือนมีการทำร้ายตัวเองนิดหน่อย
อ้าว จริงเหรอคะ
ครับ ก็เลยพอจะประเมินได้ว่าคุณเมย์น่าจะมีปัญหาทางด้านจิตใจ หรือมีความเครียดสะสมที่ค่อนข้างหนักพอสมควร แต่ก็นะครับด้วยความเป็นเพื่อนก็ไม่ได้ไปซักไซ้หรือคาดคั้นอะไรมาก ได้แต่แบบคอยเป็นห่วงอยู่เงียบ
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ เรื่องแบบนี้มันละเอียดอ่อนจริง ๆ นะคะ แล้วเรื่องราวทั้งหมดนี้มันมาเกี่ยวข้องกับทริปอำลาได้ยังไงคะ
ๆครับ เรื่องมันเริ่มตรงช่วงใกล้จะเรียนจบม.6 นี่แหละครับ ใกล้ปิดเทอมใหญ่ก่อนที่ทุกคนจะต้องแยกย้ายกันไปเรียนต่อไปเข้ามหาวิทยาลัย เพื่อนๆในห้องกลุ่มหนึ่งก็เลยเกิดไอเดียขึ้นมาว่า อยากจะจัดทริปไปเที่ยวทะเลด้วยกันสักครั้งหนึ่ง
อ๋อค่ะ
เหมือนเป็นทริปอำลาสร้างความทรงจำดีๆ ร่วมกันครั้งสุดท้ายก่อนจะไม่ได้เจอกันง่าย ๆ อีกอะไรประมาณนี้ครับ
เป็นความคิดที่ดีเลยนะคะสำหรับเพื่อนร่วมชั้นที่กำลังจะจากกัน
ใช่ครับ ทีนี้ในกลุ่มเพื่อนที่สนิทสนิทกัน ก็มีคนหนึ่งชื่อเล่นจริง ๆ ไม่ได้บอกไว้นะครับ แต่เพื่อนๆมักจะเรียกว่าบังชาติ
อ๋อ
เพราะว่าเขานับถือศาสนาอิสลามนะครับ บังชาติเนี่ยเป็นคนในพื้นที่จังหวัดนั้นเลย
อ๋อ คนพื้นที่เลย
ครับ ก็รู้จักสถานที่ท่องเที่ยวดี โดยเฉพาะพวกเกาะต่างๆ แถวอันดามันที่สวยๆนะครับ
ค่ะ ก็ต้องชำนาญทางกว่าเพื่อนๆเนาะ
ถูกต้องครับ บังชาติก็เลยเสนอขึ้นมาว่า เฮ้ย พวกเราไปเที่ยวเกาะนี้กันไหม เกาะเนี้ยมันเงียบ สงบดี คนไม่เยอะ เหมาะกับไปพักผ่อนกันเอง พร้อมกับบรรยายความสวยงามของเกาะนั้นให้เพื่อนๆฟัง ทุกคนก็เลยแบบ เออ เอาดี เห็นดีเห็นงามด้วย ตกลงว่าจะไปเกาะที่บังชาติแนะนำกันนี่แหละครับ
แล้วสรุปไปกันกี่คนคะทริปนี้
สรุปสุดท้ายไปกันทั้งหมด 7 คนครับ เป็นผู้ชาย 4 คน ซึ่งก็รวมคุณเก่งกับบังชาติด้วย แล้วก็เป็นผู้หญิงอีก 3 คน แน่นอนว่าหนึ่งในนั้นก็คือคุณเมย์เพื่อนสนิทของคุณเก่งนั่นเองครับ
7 คน ชาย 4 หญิง 3กำลังดีเลยนะคะ แล้วการเดินทางไปเกาะที่ว่านี่ลำบากไหมคะ มันลึกลับขนาดไหน
ก็ต้องนั่งเรือข้ามฟากไปครับ ใช้เวลาเดินทางจากฝั่งไปถึงเกาะก็ประมาณ 2 ชั่วโมงได้ เกาะนี้อยู่ทางฝั่งทะเลอันดามัน ซึ่งต้องเข้าใจว่าเมื่อ 25 ปีก่อนนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่งยังไม่ได้บูมเหมือนทุกวันนี้
ใช่ค่ะ สมัยก่อนยังธรรมชาติมาก
ครับ เกาะนี้ก็เหมือนกัน ยังค่อนข้างดิบ เงียบสงบ นักท่องเที่ยวมีน้อยมากๆ บรรยากาศดีแบบธรรมชาติจริง ๆ เลย
ๆ พอขึ้นไปถึงบนเกาะแล้วทำอะไรกันต่อคะ
พอถึงเกาะบางชาติ ซึ่งก็เหมือนรับหน้าที่เป็นหัวหน้าทริปไปโดยปริยาย ก็จัดการนำทางเพื่อนๆเลยครับ บอกว่ามีจุดที่เด็ดที่สุด สงบที่สุด เหมาะแก่การพักผ่อนจริง ๆ คือบริเวณท้ายเกาะ
ท้ายเกาะเลยเหรอคะ
ครับ ซึ่งต้องนั่งรถต่อไปอีกทอดหนึ่ง หลังจากขึ้นจากเรือแล้ว
ไปให้สุดขอบเลยว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยครับ การเดินทางบนเกาะก็นั่งรถต่อไปอีก ทางก็เริ่มสมบุกสมบันขึ้น เป็นทางคดเคี้ยวขึ้นเขาลงเขา บางช่วงก็เป็นดินลูกรัง จนกระทั่งไปถึงจุดที่เรียกว่าสุดทางจริง ๆ คือรถไปต่อไม่ได้แล้ว ถ้าจะกลับก็ต้องย้อนกลับมาทางเดิมเท่านั้น แสดงว่ามาถึงส่วนที่ค่อนข้างห่างไกลพอสมควร
แล้วที่พักล่ะคะเป็นยังไงหรูหราไหมหรือว่า
ที่พักที่บางชาติแนะนำและพาไปเนี่ยเป็นบังกะโลครับ แต่ดูไม่ค่อยเหมือนบังกะโลที่เปิดรับนักท่องเที่ยวทั่วไปเท่าไหร่ เหมือนเป็นบ้านพักส่วนตัวมากกว่า มีไม่กี่หลัง แล้วก็ดูเงียบเหงา ไม่ค่อยมีคนเข้าพักเลย ตอนที่ไปติดต่อเจ้าของที่พัก ซึ่งเป็นคนท้องถิ่น เขาก็ยังออกปากทักเลยนะครับว่า เอ้า พวกหนูจะมาพักตรงนี้จริงๆเหรอ มันไกลนะ ไม่มีอะไรเลย ทำไมไม่ไปพักด้านหน้าเกาะ ใกล้ๆชุมชน มีอะไรสะดวกกว่าเยอะ ประมาณเนี้ยครับ
แล้วทางกลุ่มว่าไงคะ เปลี่ยนใจไหมหรือยืนยันจะพักที่นั่น
ไม่เปลี่ยนครับ ทุกคนก็ยืนยันตามคอนเซปต์เดิม คืออยากมาพักผ่อนในที่ที่เงียบสงบจริง ๆ ไม่วุ่นวาย ก็เลยบอกเจ้าของไปว่าชอบแบบนี้แหละครับ เจ้าของก็ไม่ได้ว่าอะไรตามใจแขก ก็เลยจองบังกะโลไปทั้งหมดสองหลังครับ แยกกันพัก ชายสี่คนอยู่หลังหนึ่ง ส่วนผู้หญิงสามคนรวมคุณเมย์ก็อยู่อีกหลังหนึ่ง
เอาละค่ะ บรรยากาศเริ่มมาแล้วนะคะ บังกะโลท้ายเกาะ ห่างไกลผู้คน แล้วคืนแรกบนเกาะเกิดอะไรขึ้นบ้างคะ
พอตกเย็นย่ำค่ำหลังจากเก็บเข้าของเข้าที่พักเรียบร้อย กิจกรรมตามประสาวัยรุ่นสมัยนั้นที่ไปเที่ยวทะเลกันก็ คงหนีไม่พ้นการตั้งวงสังสรรค์เล็กๆแหละครับ หาเครื่องดื่มมานั่งดื่มกัน ก่อกองไฟริมหาด พูดคุยหยอกล้อกันไปตามเรื่องตามราวสร้างบรรยากาศสนุกสนานกันไป
แล้วคุณเก่งกับบังชาติล่ะคะสองคนนี้ร่วมวงด้วยไหม
สองคนนี้ไม่ได้ดื่มครับ คุณเก่งบอกว่าปกติก็ไม่ใช่คนดื่มอยู่แล้ว ส่วนบางชาติก็อย่างที่ทราบว่านับถืออิสลาม ก็เลยไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์ ทั้งสองคนก็เลยเหมือนกลายเป็นคนนั่งเฝ้าเพื่อนไปโดยปริยาย นั่งคุยกันไปเรื่อยๆ ดูแลเพื่อนๆที่กำลังสนุกสนานกับการดื่มกิน
จนกระทั่งดึกดื่น
ใช่ครับ เวลาผ่านไปเรื่อยๆ จนถึงประมาณน่าจะ5 ทุ่ม คุณเก่งเริ่มรู้สึกง่วงมาก ไม่ไหวแล้วจริงๆ ก็เลยขอตัวเพื่อนๆ บอกว่าจะเข้าไปนอนพักผ่อนก่อนที่บังกะโลชาย บางชาติเห็นคุณเก่งไปนอน ก็เลยตัดสินใจตามไปนอนด้วย เพราะตัวเองก็ไม่ได้ดื่มอยู่แล้ว แล้วก็เห็นว่าเพื่อนๆที่เหลือก็ยังคุยกันสนุกสนานดีอยู่ โดยเฉพาะคุณเมย์ก็อยู่กับกลุ่มเพื่อนผู้หญิงผู้ชายที่สนิทกันอยู่แล้ว ไม่น่ามีอะไรน่าเป็นห่วงครับ
แล้วนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องแปลกๆหรือเปล่าคะ
คุณเก่งเล่าว่าหลังจากเข้าไปนอนในบังกะโลได้สักพักใหญ่ ๆ เลยครับ น่าจะหลับไปแล้วด้วยซ้ำก็ต้องสะดุ้งตื่นอย่างแรงเพราะมีเสียงเคาะประตูห้องดังมากครับ ดังแบบปั้ง ปั้ง ปั้ง รัวๆเลย เหมือนคนกำลังตกใจหรือมีเรื่องด่วนมากๆ
ใครมาเคาะคะ ใช่เพื่อนๆหรือเปล่า
พอคุณเก่งงัวเงียลุกไปเปิดประตู ก็เจอเพื่อนผู้ชายที่อยู่ในวงสังสรรค์นั่นแหละครับ ยืนอยู่หน้าห้องด้วยสีหน้าตื่นตระหนกสุดขีด แล้วก็ตะโกนบอกคุณเก่งเสียงหลงเลยว่า เก่ง แย่แล้ว เมย์ เมย์เป็นอะไรไม่รู้เว้ย
คุณเมย์เป็นอะไรคะ ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นกับเขา
คุณเก่งได้ยินแค่นั้นก็ใจหายวาบเลยครับ รีบวิ่งตามเพื่อนไปที่บังกะโลหญิงทันที พอไปถึงสิ่งที่เห็นก็คือ คุณเมย์กำลังนอนอยู่บนพื้น ในสภาพที่ดูไม่ปกติเลยครับ มีอาการคล้ายคนชัก ตัวเกร็ง ตาเหลือก ปากก็พยายามจะอ้าพูดอะไรบางอย่าง แต่ไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมาเลย
โห สถานการณ์น่าตกใจมาก แล้วคนอื่นๆทำอะไรกันอยู่คะตอนนั้น
ตอนนั้นทุกคนอยู่ในอาการช็อกครับทำอะไรไม่ถูก ยืนอึ้งมองหน้ากันไปมา แล้วด้วยความที่คุณเก่งสนิทกับคุณเมย์ที่สุด เพื่อนๆก็เลยหันมาถามคุณเก่งกันใหญ่เลยว่า เก่ง รู้ไหมว่าเมย์เขามีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่าทำไมอยู่ดีๆ ถึงเป็นแบบนี้ หรือว่าเพราะดื่มเหล้าเยอะไปจนช็อก อะไรแบบนี้ครับ
ซึ่งคุณเก่งก็คงไม่ทราบรายละเอียดเรื่องโรคประจำตัวใช่ไหมคะ เพราะคุณเมย์เขาดูเป็นคนมีความลับ
ใช่ครับ คุณเก่งก็ตอบไปตามตรงว่าไม่รู้เหมือนกัน กำลังพยายามรวบรวมสติ คิดว่าจะต้องปฐมพยาบาลเบื้องต้นยังไงดี แต่ยังไม่ทันจะได้ทำอะไรครับ ในจังหวะนั้นเอง อยู่ๆ คุณเมย์ที่นอนตัวเกร็งอยู่ ก็ลืมตาโพลงขึ้นมา แล้วก็เริ่มพูดภาษาแปลกๆ ที่ไม่มีใครในที่นั้นฟังเข้าใจเลยแม้แต่คำเดียวครับ
ภาษาแปลกๆ ที่ไม่ใช่ภาษาไทยหรอคะ
ไม่ใช่ภาษาไทยแน่นอนครับ แล้วไม่ใช่ภาษาอังกฤษด้วย เป็นภาษาที่ฟังดูโบราณ สำเนียงแข็งกระด้างผิดปกติ และที่น่ากลัวคือ คุณเมย์ดูมีเรี่ยวแรงเยอะขึ้นมาอย่างผิดสังเกตด้วยครับ
แล้วบางชาติล่ะคะ เขาว่ายังไงบ้าง เป็นคนพื้นที่อาจจะพอรู้เรื่อง
อืมฮึจังหวะนั้นบางชาติก็ยืนอยู่ใกล้ๆคุณเก่งพอดีครับ พอได้ยินภาษาที่คุณเมย์พูดออกมา บางชาติก็รีบดึงแขนคุณเก่งไว้ แล้วกระซิบด้วยสีหน้าไม่สู้ดีเท่าไหร่ บอกว่าเก่ง ภาษาที่เมย์พูดมันคล้ายๆ ภาษามลายูนะ
อือหือ
แต่เป็นสำเนียงที่แปลกมาก กูไม่เคยได้ยินเลย มันอาจจะเก่าแก่กว่านั้นเป็นภาษาโบราณไปเลยก็ได้ว่ะ
ขนลุกเลยค่ะ ฟังดูเหมือนไม่ใช่เรื่องปกติแล้ว แล้วตอนนั้นทุกคนแก้สถานการณ์กันยังไงต่อคะ
ณจุดนั้นทุกคนตื่นกลัวแล้วก็ทำอะไรไม่ถูกจริง ๆ ครับ สับสนวุ่นวายไปหมด สุดท้ายก็ตัดสินใจว่าต้องไปตามเจ้าของบังกะโลมาช่วย ก็รีบวิ่งกันไปตามเจ้าของมาดูอาการคุณเมย์ แต่เจ้าของเองก็ดูเหมือนจะช่วยอะไรไม่ได้มากครับ เพราะอย่างที่บอกว่าบังกะโลมันอยู่ท้ายเกาะ ห่างไกลความเจริญมาก โรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดก็อยู่อีกฟากของเกาะ หรืออาจจะต้องข้ามกลับไปบนฝั่งเลย ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ในตอนกลางดึกแบบนั้น
แล้วเรื่องการสื่อสารล่ะคะ พอจะโทรศัพท์ติดต่อขอความช่วยเหลือจากข้างนอกได้ไหมคะ
พยายามกันเต็มที่เลยอะครับ สมัยนั้นยังไม่มีมือถือเนาะ ก็ต้องอาศัยโทรศัพท์บ้านที่บังกะโล ซึ่งสัญญาณก็ติดติดดับดับๆ โทรออกยากมาก แต่ก็พยายามโทรหาพวกรถรับจ้างบนเกาะเพื่อจะมีใครยอมเข้ามา สุดท้ายก็เหมือนโชคช่วยครับ ที่สามารถติดต่อรถรับจ้างได้คันหนึ่ง เขาก็รับปากว่าจะขับรถเข้ามา แต่ก็ต้องใช้เวลาพอสมควร ระหว่างรอนั้น ก็เลยต้องพาคุณเมย์ที่ยังอยู่ในอาการเดิม มาพักรอที่บังกะโลหลังใดหลังหนึ่งก่อน
ตอนรอรถนี่สภาพคุณเมย์เป็นยังไงบ้างคะ ยังพูดภาษาแปลกๆอยู่หรือเปล่า
คุณเก่งเล่าว่าตอนนั้นคุณเมย์หยุดพูดภาษาแปลกๆไปแล้วครับ แต่กลายเป็นนั่งนิ่ง ตัวแข็งทื่อ ไม่พูดไม่จา ไม่รับรู้สิ่งรอบข้างเลย เหมือนคนไม่มีสติสัมปชัญญะ ใครพยายามยื่นน้ำให้ดื่มก็ปัดทิ้ง ใครพยายามเข้าไปพูดคุยด้วยก็ไม่ตอบสนอง ดวงตาก็ดูแข็งกระด้าง ว่างเปล่า น่ากลัวมากครับ นั่งอยู่ในสภาพนั้นเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยครับ จนกระทั่งรถรับจ้างมาถึง
แล้วพอรถมารับก็ตรงไปโรงพยาบาลเลยหรือเปล่าคะ
ตอนแรกก็ตั้งใจแบบนั้นนะครับ พอรถรับจ้างมาถึง ก็รีบช่วยกันพยุงคุณเมย์ขึ้นรถ แต่ระหว่างทางที่กำลังมุ่งหน้าไปโรงพยาบาลนี่แหละครับ คุณลุงคนขับรถซึ่งเป็นคนท้องถิ่น พอเขาเห็นอาการของคุณเมย์ที่นั่งนิ่งๆ ตาแข็งๆ เขาก็ทักขึ้นมาว่า อาการแบบเนี้ยมันดูไม่ดีเลยนะ ไม่น่าจะใช่คนป่วยธรรมดา
คุณลุงเขาสงสัยอะไรเหรอคะ
เขาไม่ได้อธิบายละเอียดครับ แต่เขาอาสาบอกกับพวกคุณเก่งว่า เดี๋ยวลุงจะพาแวะไปที่บ้านหลังหนึ่งก่อน พวกหนูลองไปปรึกษาเขาดู
บ้านใครคะ หรือว่าบ้านหมอ
ไม่ใช่หมอแผนปัจจุบันครับ คุณลุงคนขับบอกว่า บ้านหลังนั้นเป็นของคนที่ชาวบ้านแถวนี้เรียกว่าบมฮาตู ซึ่งเป็นภาษาท้องถิ่นถ้าแปลเป็นไทยตรงๆก็คือ หมอผีนั่นเองครับ
ฮะ ไปหาหมอผีกลางดึกเลย
คือสถานการณ์ตอนนั้นมันบีบคั้นจริง ๆ ครับ เหมือนไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว อะไรที่พอจะมีความหวังว่าจะช่วยได้ก็ต้องลองดู ก็เลยตกลงตามที่คุณลุงแนะนำพอไปถึงบ้านหลังนั้นก็มีชายสูงอายุคนหนึ่งออกมา เขาคือมมฮาตู คุณลุงคนขับก็เล่าอาการให้ฟังคร่าวๆ หมอผีก็พยักหน้าเข้าใจ แล้วก็เข้าไปทำพิธีกรรมบางอย่างกับคุณเมย์อยู่พักใหญ่ ๆ ซึ่งคุณเก่งก็เล่ารายละเอียดส่วนนี้ได้ไม่มากนะครับ เพราะค่อนข้างน่ากลัว แล้วก็ไม่เข้าใจในสิ่งที่เห็น บอกได้แค่ว่า เห็นคุณเมย์มีอาการตอบสนองบางอย่าง แล้วก็ดูเหมือนจะสงบลงเล็กน้อย
แล้วผลเป็นยังไงบ้างคะ หมอผีว่ายังไงบ้าง
หลังจากทำพิธีเสร็จ หมอผีก็เดินออกมาด้วยสีหน้าเรียบเฉย แล้วก็ส่ายหน้าเล็กน้อย ก่อนจะพูดกับกลุ่มเพื่อนๆว่า ช่วยได้แค่นี้แหละ มันได้ประมาณนี้
เอ๊ะ
โดยไม่ได้อธิบายความหมายอะไรเพิ่มเติม แล้วก็บอกให้พากลับไปได้เลย
อ้าว หมายความว่ายังไงคะ ช่วยได้แค่นี้คือ ยังไม่หายดีเหรอ แล้วทำยังไงกันต่อล่ะคะ
ทุกคนก็งงกับคำพูดของหมอผีครับ แต่ก็ไม่กล้าซักถามอะไรมาก ก็ขอบคุณแล้วก็พาคุณเมย์ขึ้นรถเพื่อจะเดินทางกันต่อ แต่เรื่องน่าประหลาดใจก็เกิดขึ้นบนรถขากลับนี่แหละครับ อยู่ๆคุณเมย์ก็เหมือนได้สติกลับคืนมา ลืมตาขึ้นมองไปรอบๆ แล้วก็หันมาถามเพื่อนๆด้วยน้ำเสียงปกติเลยว่า เกิดอะไรขึ้นเหรอ พวกเราอยู่ที่ไหนกัน
ฟื้นกลับมาเป็นปกติเฉยเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เพื่อนๆที่อยู่บนรถด้วยกันก็ตกใจระคนดีใจ รีบเข้าไปถามไถ่ด้วยความห่วงว่า เมย์เป็นยังไงบ้าง เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นจำได้ไหมว่าตัวเองเป็นอะไรไป
แล้วคุณเมย์ตอบว่ายังไงคะจำเรื่องตอนที่ตัวเองผิดปกติได้ไหม
คุณเมย์ทำหน้างงๆ สับสนเล็กน้อยครับ แล้วก็ตอบกลับมาแบบซื่อๆเลยว่า เป็นอะไรเหรอ ก็ไม่นี่นะ ฉันน่าจะเมาแล้วเผลอหลับไปหรือเปล่า ลักษณะท่าทางการพูดจากลับมาเป็นคุณเมย์คนเดิมที่ทุกคนคุ้นเคย คือดูเรียบร้อย ปกติทุกอย่าง เหมือนกับว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็นอาการชัก พูดภาษาแปลกๆ หรือการไปพบหมอผี ไม่เคยอยู่ในความทรงจำของคุณเมย์เลยครับ
เหมือนถูกลบความจำช่วงนั้นไปเลยอย่างนั้นเหรอคะ
เป็นไปได้ครับ หรืออาจจะไม่รับรู้เลยตั้งแต่แรก ตอนนั้นทุกคนก็รู้สึกโล่งใจไปเปราะหนึ่งที่เห็นเพื่อนกลับมาเป็นปกติ แต่ในใจก็ยังคงมีคำถามและความรู้สึกแปลกๆอยู่ บวกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันก็ทำให้หมดอารมณ์ที่จะเที่ยวต่อแล้วครับ ก็เลยตัดสินใจกันว่าเช้าวันรุ่งขึ้นจะรีบเก็บข้าวของแล้วเดินทางกลับบ้านกันเลยดีกว่า
ก็คงเป็นทริปที่น่าจะจำไปอีกนานเลยนะคะ แล้วตอนเดินทางกลับมีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นกับคุณเมย์อีกไหมคะ
เริ่มมีสัญญาณบางอย่างครับ คุณเก่งเล่าว่าตอนนั่งเรือกลับจากเกาะ สังเกตเห็นว่าคุณเมย์เริ่มมีอาการเหม่อลอยแปลกๆ บางครั้งเพื่อนเรียกก็หันมายิ้มปกตินะครับ แต่บางครั้งก็เหมือนไม่ได้ยิน เหมือนใจลอยคิดอะไรอยู่ แต่โดยรวมบุคลิกภายนอกก็ยังดูเป็นคุณเมย์คนเดิม ยังพูดคุยได้ ยังดูเรียบร้อยอยู่
แต่ความเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง มันเกิดขึ้นหลังจากกลับมาถึงบ้านแล้วเหรอคะ
ถูกต้องครับ หลังจากจบทริปนั้นกลับมาถึงบ้าน เปิดเทอมไปเรียนตามปกติ ช่วงเวลาหลังจากนั้นล่ะครับ ที่คุณเก่งและเพื่อนๆ ต้องพบกับความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของคุณเมย์ เปลี่ยนไปชนิดที่เรียกว่าจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียว
เปลี่ยนไปในทางไหนคะ เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
จากเดิมที่เป็นเด็กสาวแว่น เงียบๆ เรียบร้อย พูดน้อย กลายเป็นคนที่มีบุคลิกแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เริ่มแต่งตัวเปรี้ยวขึ้น จัดจ้านขึ้น พูดจาหยาบคายมากขึ้น แล้วที่สำคัญคือ เริ่มมีข่าวว่าคบผู้ชายทีละหลายคนพร้อม ๆ กัน ซึ่งต่างจากคุณเมย์คนเดิมลิบลับเลยครับ และที่ทำให้คุณเก่งเสียใจที่สุดคือ คุณเมย์เริ่มตีตัวออกห่างจากกลุ่มเพื่อนเก่าทั้งหมด รวมถึงตัวคุณเก่งเองด้วยทำเหมือนไม่เคยรู้จักหรือไม่เคยสนิทกันมาก่อนเลยครับ
โอ้โห เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยจริงๆ น่าใจหายนะคะ
ครับ มันเป็นความเปลี่ยนแปลงที่น่าตกใจมากๆ ขนาดตอนที่เพื่อนๆในห้องเขามีกิจกรรมทำหนังสือร่วมๆกัน ส่งท้ายก่อนเรียนจบ คุณเมย์ก็ไม่สนใจ ไม่เข้าร่วมใดๆทั้งสิ้น ทั้งที่แต่ก่อนก็ดูเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเพื่อนพอสมควร
แล้วสุดท้าย เรื่องราวของคุณเมย์ลงเอยอย่างไรคะ
เรื่องที่น่าเศร้าและเป็นปริศนาที่สุดก็คือ ในช่วงก่อนจะสอบปลายภาคม.6 ซึ่งเป็นโค้งสุดท้ายก่อนเรียนจบและทุกคนกำลังเตรียมตัวเข้ามหาวิทยาลัยกันแล้ว จู่ๆก็มีข่าวแพร่ออกมาว่าคุณเมย์ได้ทำเรื่องลาออกจากโรงเรียนไปอย่างกระทันหัน
ฮะ ลาออก
ครับ โดยไม่ได้แจ้งเหตุผลใด ๆ ให้เพื่อนหรือครูทราบเลย ทั้งๆที่อีกเพียงไม่กี่สัปดาห์ก็จะเรียนจบแล้ว และก่อนหน้านั้นก็ยังเคยพูดคุยเรื่องแผนการเรียนต่อกับเพื่อนๆอยู่เลย
ลาออกก่อนเรียนจบเนี่ยนะ แล้วเพื่อนๆ หรือคุณเก่งพยายามติดต่อหลังจากนั้นไหมคะ
พยายามกันสุดความสามารถเลยครับ ทั้งโทรศัพท์ไปที่บ้าน ติดต่อผ่านเพื่อนคนอื่น ๆ ที่อาจจะพอทราบข่าว หรือแม้กระทั่งช่องทางออนไลน์สมัยนั้นอย่างโปรแกรมแชท MSN ที่เคยใช้คุยกันในกลุ่ม คุณเก่งบอกว่า ปกติสถานะ MSN ของคุณเมย์จะออนอยู่บ้างเป็นครั้งคราว แต่หลังจากที่มีข่าวว่าลาออก สถานะนั้นก็กลายเป็นออฟไลน์ตลอดไปเลย ลองพยายามติดต่อผ่านทั้งครอบครัว ก็ดูเหมือนว่าจะติดต่อได้เช่นกัน ไม่มีใครสามารถให้คำตอบได้เลยว่า คุณเมย์หายไปไหน
หมายความว่า หายตัวไปเลยเหรอคะ
ใช่ครับ หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยจริง ๆ จนถึงปัจจุบันนี้ซึ่งผ่านมา 25 ปีแล้ว คุณเก่งและเพื่อนๆ กลุ่มเดิมที่เคยไปเที่ยวเกาะด้วยกันในวันนั้น ก็ยังไม่มีใครได้ข่าวคราวของคุณเมย์อีกเลย ไม่รู้ว่าตอนนี้เธออยู่ที่ไหน เป็นตายร้ายดีอย่างไร ยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ครับ
เป็นเรื่องที่น่าเศร้าแล้วก็ค้างคาใจมากๆเลยนะคะ แล้วในมุมของคุณเก่งกับบางชาติล่ะคะ พวกเขามีข้อสันนิษฐานหรือความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องราวแปลกๆ ทั้งหมดนี้ว่ายังไงบ้าง
คุณเก่งกับบางชาติมีความเห็นและข้อสันนิษฐานที่ค่อนข้างตรงกันครับ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนเกาะในคืนนั้น ทั้งอาการชักเกร็ง การพูดภาษาโบราณที่ไม่คุ้นเคย และการเปลี่ยนแปลงบุคลิกภาพอย่างสุดขั้วในภายหลัง พวกเขาเชื่อว่า คุณเมย์ไม่ได้ป่วยด้วยโรคภัยไข้เจ็บทางกาย หรือแค่เมาเหล้าจนขาดสติ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นเพราะคุณเมย์ถูกสิ่งลี้ลับบางอย่างเข้าสิงร่างไปแล้ว
สิ่งลี้ลับที่ว่านี้คืออะไรคะ พอจะระบุได้ไหม
ตามความเชื่อทางศาสนาอิสลามที่บังชตินนับถือนะครับ แล้วก็จากภาษาที่คล้ายมาลายูโบราณที่ได้ยิน พวกเขาสันนิษฐานว่าสิ่งนั้นอาจจะเป็นยิน หรืออาจจะร้ายแรงกว่านั้นคือชัยตอนครับ
ยินกับชัยตอนนี้ต่างกันยังไงคะ พอจะอธิบายเพิ่มได้ไหมคะ
ถ้าอธิบายตามความเชื่อนะครับ ยินก็คือสิ่งมีชีวิตอีกมิติหนึ่งที่พระเจ้าสร้างขึ้นจากไฟไร้ควัน มีสติปัญญา มีสังคม มีทั้งพวกที่ดีและไม่ดีปะปนกันไปเหมือนมนุษย์เรานี่แหละครับ ส่วนชัยตอนเนี่ยอาจจะหมายถึงยินจำพวกที่ไม่ดี มีความชั่วร้าย หรืออาจจะหมายถึงกลุ่มที่เป็นปฏิปักษ์ต่อพระเจ้าโดยตรง คล้ายๆ กับความหมายของคำว่าซาตานหรือปีศาจในความเชื่ออื่นครับ
แล้วทำไมถึงคิดว่าคุณเมย์ถูกสิ่งเหล่านี้เข้าสิงได้ล่ะคะ
พวกเขาเชื่อมโยงกับข้อมูลที่คุณเก่งเคยทราบมาก่อนคือ เรื่องที่คุณเมย์เคยมีพฤติกรรมทำร้ายตัวเอง ซึ่งมันบ่งชี้ว่าในช่วงเวลานั้น สภาพจิตใจของคุณเมย์น่าจะอยู่ในภาวะที่เปราะบาง อ่อนแอ มีความทุกข์ หรือมีช่องว่างบางอย่างในใจ ซึ่งตามความเชื่อในเรื่องพวกนี้ ภาวะจิตใจที่อ่อนแอหรือตกต่ำมากๆนี่แหละครับ ที่อาจจะเป็นช่องทางให้พลังงานที่ไม่ดีหรือวิญญาณร้ายต่างๆ สามารถเข้ามาแทรกแซงหรือเข้าสิงสู่ได้ง่ายกว่าปกติ
ประกอบกับการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมที่เหมือนเป็นคนละคนด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ การที่บุคลิกภาพเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จากเด็กเรียนเรียบร้อยกลายเป็นคนแรง คบผู้ชายหลายคน ตีตัวออกห่างเพื่อนฝูง มันเป็นสิ่งที่สนับสนุนข้อสันนิษฐานนี้อย่างมากว่า สิ่งที่แสดงออกมานั้นอาจจะไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของคุณเมย์อีกต่อไปแล้ว แต่อาจจะเป็น สิ่งที่เข้ามายึดครองร่างไปโดยสมบูรณ์
แล้วคำพูดของหมอผีที่ว่าช่วยได้แค่นี้ล่ะคะ มันเชื่อมโยงกันไหม
นั่นก็เป็นอีกประเด็นที่ทำให้คิดครับว่า บางทีสิ่งที่อยู่ในร่างของคุณเมย์ในคืนนั้น อาจจะมีพลังอำนาจหรือมีความร้ายกาจเกินกว่าความสามารถของหมอผีท้องถิ่นคนนั้น จะรับมือหรือขับไล่ออกไปได้อย่างเด็ดขาด ก็เลยทำได้เพียงแค่สะกด หรือทำให้มันสงบลงได้เพียงชั่วคราวเท่านั้น แต่ไม่สามารถแก้ไขปัญหาที่ต้นตอได้
ฟังดูเป็นเรื่องที่น่ากลัว แล้วก็น่าเห็นใจคุณเมย์มากๆเลยนะคะ ที่ชีวิตต้องพลิกผันไปเพราะเหตุการณ์ในคืนนั้น แล้วสุดท้ายก็หายสาบสูญไป ทิ้งไว้แต่เพียงปริศนา
ใช่ครับ มันเป็นเรื่องที่ทิ้งบาดแผลและความสงสัยไว้ในใจของคุณเก่งและเพื่อนๆมาตลอด 25 ปี ว่าแท้จริงแล้วเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนของพวกเขากันแน่ และชะตากรรมของคุณเมย์หลังจากนั้นเป็นอย่างไร ก็คงเป็นคำถามที่อาจจะไม่มีวันได้รับคำตอบเลยครับ
และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของเพื่อนที่หายไปกับวิญญาณร้ายนะคะ สำหรับคืนนี้รายการคืนเห็นผีก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ